ดมแล้วซื้อ ไม่มีใครดมแล้วไม่ซื้อ เพราะใส่ mindset ดมแล้วซื้อ คุณไปหาดูนะคะสบู่อะไรก็ได้นะคะที่ถูกเสกนะคะนี่เลย สู้ตัวนี้ไม่ได้สบู่ตัวนี้ถูกเสกมาด้วยกลิ่นนะคะหอมมากนะคะหอมน้ำนมข้าวเราไม่ใช้เคมีเราใช้น้ำหอมจากน้ำนมข้าวเราใช้สครับถั่วดาวอินคามาช่วยทำให้ฝ้าจางตัวนี้ช่วยได้ดีในเรื่องของฝ้านะคะช่วยได้ดีในเรื่องของฝ้าบางคนช่วยได้ดีในเรื่องของสิวนะคะบางคนช่วยฝ้าบางคนช่วยสิวบางคนช่วยให้หน้าขาวเด้งตัวนี้เห็นจิ๋วๆแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไป New York Fashion Week มาแล้วนะคะไป New York Fashion Week มาแล้วนะคะตัวนี้นะคะ หอมมากใช่แล้วหมอนุ้ย ดมแล้วต้องซื้อค่ะแล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะสร้างรายได้มหัศจรรย์มาแล้วนะคะตัวนี้สิบก้อน หนึ่งพัน บาทเอาไปขายก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบได้กำไรทันทีห้าร้อยบาทตัวนี้นะคะ ลูกศิษย์ของครูนะคะลูกศิษย์ของครูที่เรียนเทรดหุ้นกับครูนะคะเริ่มต้นจากการซื้อสบู่อันนี้ หนึ่งพัน บาทตอนนี้มีเงิน ห้าแสน บาท ตอนนี้มีเงิน ห้าแสน บาทภายในหกเดือนครูยัง Amazing เลยนะคะเออไม่ใช่แต่เฉพาะพวกเธอนะคะครูก็ Amazing ตัวนี้นะคะสิบก้อน หนึ่งพัน บาทขายหมดกำไรห้าร้อยโอ้โหแล้วเขาบอกค่ะ ให้เขาดมแล้วเขาจะซื้อไม่ต้องพูดเยอะค่ะอะดมดูดมเสร็จแล้วซื้อต้องอันนี้เลยค่ะแล้วเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่นำเอาสครับถั่วดาวอินคามาใส่ในสบู่ นะคะจะถนอมใบหน้าไม่ให้หน้าเรามีรูขุมขนกว้าง เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่ใช้สครับถั่วดาวอินคามาใส่ลงไปในสบู่สบู่นะคะมีสครับถั่วมีชาเขียวมีน้ำนม นะคะ ทุกอย่าง เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะแล้วก็ถนอมใบหน้าทำให้หน้าเนี่ยเห็นไหมคะ หน้าขาวใสแบบนี้ค่ะนะคะตัวนี้เลยถูกมากค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้ยใครไม่กล้าใช้ของถูกก็เสียใจด้วยนะคะอาจจะเสียใจด้วยก็ไปใช้ของแพงต่อไปนะคะไม่ได้ว่ากันนะจ๊ะเอาที่สบายใจเนาะอ่ะต่อไปนะคะสเปรย์สเปรย์สเปรย์นะคะตัวนี้นะคะไม่พูดไม่ได้ตัวนี้นะคะที่มาเลยนะคะอ่าเมื่อกี้หลายคนสงสัยที่มามายังไงใช่ไหมคะที่มาก็คือไม่ต้องพูดเยอะค่ะครูเป็นฝ้า ครูเป็นฝ้าเลือดเพราะครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในร่างกาย แล้วครูรับเลือดคนมาเยอะแล้วที่สำคัญที่สุดครูเป็นคนใช้กันแดดไม่ได้ทุกครั้งที่ครูใช้กันแดดครูจะแสบหน้าไม่ว่ากันแดดยี่ห้ออะไรครูใช้มาหมดแล้วหนึ่งครูแสบหน้าโดยที่ครูบอกไม่ได้ว่าเพราะอะไรสองครูใช้ปุ๊บหน้าครูจะเป็นผื่นขึ้นมาใหญ่ๆอะค่ะครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครูใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะคะ มันทำให้หน้าเราไปสู้แดด แล้วฝ้านะคะ เวลาเราไปสู้ฝ้ามันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น พอเราใช้กันแดดไม่ได้เราก็เลยต้องโปะแป้งหนาๆค่ะครูต้องโปะแป้งแต่แป้งที่มีกันแดดครูไม่แพ้เออ แป้งที่ผสมกันแดดครูไม่แพ้ครูต้องใช้แป้งที่ผสมกันแดดหนาๆมันทำให้ครูสรรหาค่ะว่าอะไรที่จะมาตอบโจทย์ฝ้าครูได้ครูไปซื้อครีมราคาทุกคนรู้จักดีดังมากราคา สองพัน กว่าบาทช่วยเรื่องฝ้าโดยเฉพาะครูใช้หมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครูใช้ไปทั้งหมดสี่หลอด มันครูยังไม่รู้มันจางตอนไหนมันไม่เห็นว่ามันจางอะค่ะ เอ๊ะฉันหมดไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ หลอดแล้วครูก็ไปรักษาฝ้าที่เดียวกันกับครูพี่ป่านนะคะ ครูก็ไปจ่ายเงินรักษาฝ้ามันดีขึ้นค่ะแต่พอคุณเลิกไป มันกลับมาค่ะหนากว่าเดิม มันทำให้เป็นปัญหาชีวิตของครูเอง พอครูเจอตัวนี้ครูทำครูคิดค้นด้วยสมองของครูเองนะคะครูไป search หาเหมือนพวกคุณไป search หาใน Google นะคะอะไรที่ช่วยในเรื่องของปรับสภาพผิวใต้ผิวอะค่ะที่มันเสื่อมอะไรที่จะทำให้ปรับให้ผ้าหน้ามันขาวอะไรที่จะไปสครับด้านนอกให้มันขาวแล้วมันสามารถซึมสู่ภายในได้ครูก็ศึกษาเหมือนใครหลายๆคนนะคะครูก็ไปลองผิดลองถูกทำสบู่นู้นทำสบู่นี้ทิ้งไม่รู้กี่บาทนะคะ จนที่สุดครูก็ได้ตัวนี้อย่างลงตัวนะคะสบู่สครับถั่วดาวอินคาใครมีฝ้าหนาๆ